สวัสดีค่ะ จีช่องผู้สาวโคราชนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปสนามบินกันนะคะทุกคน เจียตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้มาสนามบินนานมากๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มารับคุณแม่นะคะ ที่สนามบินกันเนาะ คุณยายมาแล้วนะอานาเบล คุณยายมาแล้ว วันนี้มารับคุณยาย คุณยายมาจากประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวจีกำลังจอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับนะ จีมาช้าค่ะ ทุกคนมาสาย ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูทางออกที่จะมารับแม่เนาะ มาลุ้นกันนะทุกคน โอ้ย จะผ่านตมจะผ่านกระเป๋าจะผ่านหรือเปล่านะคะ เครื่องลงแล้วนะ มาแล้วนะคะ มาถึงแล้วลุ้นแทบตายนะคะ <laughs> มาถึงแล้ว <laughs> กระเป๋าเราไปกลับบ้าน อันนี้นางงามมารออยู่ แล้วเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นไงแม่มาถึงอากาศเย็นไหม
อากาศเย็นอยู่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยจีจะเล่าให้ฟังนะทุกคน ตอนไปรอแม่ใช่ไหมจีก็รอนานมากทั้งลุ้นนะคะ ทุกคนว่าโอ้จะโดนเขาจับหรือเปล่านะแล้วอยู่ๆนะคะ มานั่งรอแม่นะคะ พอเงยหน้าขึ้นนะคะ เห็นมีใครนะคะ เข็นรถเข็นมาเนาะ แล้วก็ของเต็มรถไปหมดเลยนะคะ สรุปเป็นแม่นะคะ รีบวิ่งนะคะ ไปหาแม่นะคะ ไปกอดแม่นะ ร้องไห้ดีใจนะคะ ร้องออกมาที่แบบว่าร้องเองอ่ะ ทุกคนมันดีใจจนร้องเองไม่ได้เจอกันมาสี่ปีแล้วนะคะ แม่ก็ร้องลูกก็ร้องนะคะ ทุกคนหันมามองจีทั้งสนามบินเลยค่ะ ทุกคนมันร้องแบบ <laughs> ดีใจนะคะทุกคนว่าแม่มานะคะ แล้วก็ปลอดภัยเนาะอะไรเงี้ยก็ดีใจใช่ไหมแม่
ใช่
เออ แล้วก็ลืมกระเป๋าไว้ที่สนามบินนะทุกคน พอได้แม่แล้วจีก็ลืมกระเป๋า <laughs> ลืมลูกลืมผัวเลยนะคะทุกคน ลืมลืมสามีเลยนะคะ แล้วก็พากันเดินกับแม่จะไปขึ้นรถนะคะ ลืมกระเป๋านะคะ ลืมทั้งโทรศัพท์กระเป๋าเงินอะไรอยู่ในนั้น โชคดีมากนะคะ จีวิ่งกลับไปแล้วก็เอากระเป๋ากลับมาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกระเป๋ากันนะคะ ว่าแม่เอาอะไรมาให้จีกินบ้าง ไปเปิดกระเป๋ากันเลยค่ะ นี่ทุกคนกระเป๋ามาถึงแล้ว ยี่สิบสามกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะหนักมากๆเลยเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาทำการแกะกัน นี่ทุกคนของมาแล้ว โอ้ย
เอาเสื้อตัวนี้ออกซะเนี่ย
ผ่านรอด นี่พริก
แม่หอย
อันนี้ปลาทู โอ้โห มาเป็นตัว นี่อันนี้ที่อยากกินที่สุดทำไม โอ้มีผักเนาะ โอ้ไข่เค็มนี่จะมาตำไข่เค็มกินนะ ก็กล้วยกล้วยแตก กระเป๋าเอามาฝาก เพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ของเพื่อนคุณ ก็จะ หอมมากๆเลยอันนี้เจียวเองเนาะ
อืม
อืมโอ้อันนี้แหนม โอ้โห
ไอ้นั่นแตกไหมปลาจ่อมอ่ะที่แม่ห่อ
อันนี้แหนมเห็ดนะคะ เนี่ย
เออนั่นแหละปลาจ่อม
อุ้ย
ใช่ไหม ใช่ปลาจ่อมไหม
นี่กุ้งจ่อม ไม่
แม่ใส่ขวดจุ้งจ่อมอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะแต่เป็นน้ำ
ปลาร้าตับเปล่าอันเนี้ยกระเทียมเจียวไอ้หอมเจียว
หอมเจียว
เนี่ยปลาทูเอาออกแช่ตู้เย็นเลยเนี่ย
เออเป็นน้ำจืดอ่ะ
อันนี้หน่อไม้
อันนี้หน่อไม้โอ้หนักกับหน่อไม้เนี่ยโอ้โหหน่อทุกคนหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้สดนะไม่ได้เผาอะไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะ นี่พริก อันนี้มะระขี้นก โอ้ยลิ้นจี่สิ่งที่อยากกิน
เละไหม
ไม่เละโอ้ยลิ้นจี่อยากกินมาก
เดี๋ยวจะเละนะเห็นไหมแตก
อ๋อ เละอยู่ทุกคนเอ้ย ไม่อะไรมาเลยอันนี้น้ำพริกอะไร พริกแกงตำเองเหรอ
พริกแกงไงที่แม่ตำอ่ะ
อ๋อพริกแกงตำเองทุกคน อันนี้มะม่วงเขาฝากใช่ไหมเนี่ย
นี่ของเขาฝากอันนี้ของเราเนี่ยสามลูกเนี่ย
ป้า
ก็เปรี้ยวอยู่นะ
อืม
แต่มันลูกใหญ่
อืม
เนี่ยปลาจ่อม
อืมอันนี้ใบที่สองเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกระเป๋ากันนะคะนี่ใบที่สองเปิดมาแล้ว
ห่อยัง
แกะก่อน
หิว นางงามก็หิว
อันนี้กล่องเค้กนะคะจะมาใส่เค้กให้ลูกค้า อันนี้ลูกชิ้น ตากแห้ง อันนี้มะม่วงกวนนะคะ นี่ มีโคราชแล้วก็ กระเป๋านะเอามาฝากแม่ย่ามาฝากเพื่อนบ้าน แตกไปแล้วมั้ง
แตกหมดแล้วมั้ง
อันนี้ของ ที่ฝากซื้อ อันนี้ก็มะม่วงกวน อันนี้ใบย่านางนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมากินกับหน่อไม้
เตี้ยนางงาม
นี่อันนี้หน่อไม้ กินกับใบแม่อันนี้ อันนี้ตะแกรงตากปลา อันนี้เสื้อนางงาม นู่นน่ะสามขวบแล้วมั้งใส่ได้นางงามเอ้ย น่ะ เสื้อเธอ อันนี้น่าจะของเรามา อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำเล็บ อ่ะ ต่อไปก็เป็นกล้วยนะคะกล้วยเจ้านี้เจ้าดังนะอันนี้เขากล้วยกล้วยเบรกแตก วันนี้เราจะทำกับข้าวอะไรแม่
ตำน้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปิกับอะไรนะปลาทู
ปลาทูทอด
แล้วก็ แหนมเห็ดนะคะ อันนี้แหนมเห็ดคุณแม่ทำมา เราจะทำกับข้าวแล้วเราก็จะกินข้าวกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่ ทอดใส่แหนมเห็ดเนาะ หอมมากทุกคน ไหนของแม่ตำ
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ไอ้นี่เลย
เหรอ
ใส่ถ้วยดีไหม
โอ้ทุกคนปลาทูทอดค่ะ ปลาทูมาจากไทยนะทุกคนโอ้ยหอมมากเลยปลาทูหน้างอคอหักเนาะ อืม
กิโลมันก็จะเกิน
สวยมากทุกคน นี่นะคะกับข้าวเราวันนี้ ปลาทู น้ำพริกปลาทูแล้วก็ผักนะคะ นี่น่ากินมากเดี๋ยวเราจะทานข้าวกันแล้วค่ะ กับข้าวก็เสร็จแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะทานข้าว
กินข้าวกันแล้วนะคะ
มากินข้าวด้วยกันนะคะ
แล้วไม่มีช้อนกลางเหรอ
โอ้ลืมอ่ะ ลืมช้อนกลาง ระวังก้างนะเนี่ยเดี๋ยวก้างเยอะนะเนี่ยปลาทูปลาทูมาจากไทยทุกคนโอ้ย
เดี๋ยวแม่ไปช้อนกลาง
เดี๋ยวชิมปลาทูก่อนเด้อ อืม อืม อร่อย อืมแซ่บ
กินข้าวไหมลูกดูนาเดียวมันมอง
อืม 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 เห็นไหม ปลาทู น้ำพริกกะปินะทุกคนอืมน้ำพริกกะปิ ระวังก้างนะเนี่ยก้างเยอะมากเลยปลาทู
จะสามทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
อืม จ้ะครบละ นะคะ อืม อร่อยไหมแม่
อืม
ชอบเนาะ
น้ำแซ่บเลย
อืม ฝีมือแม่ทำทุกอย่าง <laughs> อืม
น้ำพริกเหรอ
น้ำพริกแซ่บมากเลย พริกกะปิฝีมือแม่ อืม อร่อย แล้วนะ
วันนี้กินข้าวร่วมกับยาย
อืมวันนี้ยายมานะคะเราก็จะทานข้าวร่วมกันเนาะลูกชาย
เปิดตัวลูกชายเลยเหรอ
อืม
อืม
บ้าไปแล้ว
สวัสดีด้วยสวัสดีครับด้วย
ไม่สวัสดี
ไม่สบายดี
อ่าน้ำมันอัดแล้วนะ
เผ็ดไหมลูก
เห็นนะระวัง
เดี๋ยวแม่ยายไม่บอกอีก
ลองให้หมด
อืม
เผ็ดแล้วไม่บอก
ลองให้หมดมีอะไรอ่ะ
อืมอร่อย
ไม่นะฮะด้วย
มากินข้าวกัน อร่อยทุกอย่าง หิวมั้ง <laughs>
แต่แหนมอ่ะแหนมเห็ดแม่ต้อยอ่ะเขายังอยากให้แม่ไปทำให้แม่บอกว่าซื้อเห็ดมาเดี๋ยวจะไปทำให้
อืม
กระเทียมก็ยี่สิบบาทข้าวก็เดี๋ยวหุงให้แม่ซื้อข้าวเบอรี่มาหกสิบบาท
ไรซ์เบอร์รี่
แต่คิดว่าถ้าทำขายคงจะขายดีเนาะ
ดีค่ะมีคนซื้อ
เพราะว่าบ้านเราคงไม่มีใครทำขาย
อันนั้นคือผักอะไรอ่ะ
ก็ภูกับแตง
ถั่วพูอันเนี้ยผักที่หม่าม้าชอบที่สุดเลย
ขมไหมอ่ะ
ไม่ขมมันอร่อย
เดี๋ยวนะชิมก่อน
ผักมาจากไทยทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เป็นผักที่อร่อย
มะระก็มีนะ
อืม
มะระต้องลวกก่อน ไม่ต้องขอนุ่มหลุดปากนะ
ไม่เลยนะ
ตักปลาให้หน่อยสิ
ตักปลาให้หน่อยครับ อืม ก้างเยอะนะปลาทูอะ
ใช่
พี่เตไปเลือกออกอีกทีหนึ่งนะพี่เต
นี่เนี่ย ก้างเยอะเลยนะเต
เลือกออกอีกทีหนึ่งนะระวังติดคอนะอันเนี้ย
เนี่ย ข้างมัน
ก้างทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ย
เราที่ขอกินข้าวต่อแล้วทุกคน แต่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้แม่ไปพักผ่อนเนาะโอเควันนี้สวัสดีค่ะแม่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันใหม่พรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ